อ้าว สวัสดีครับกันสวัสดีครับกันสวัสดีครับ อะไรนะโอโชสวัสดีครับยัง สวัสดีครับ นี่ เราอยู่ที่ โอเชียนพระบรมธาตุดอยสุเทพ เราเดินขึ้นไหม สูงนะเราเราไปลิฟต์ดีกว่าเอ้ยเราไปบนรถรถกระเช้าดีกว่าไป ไปรถกระเช้าไปรถกระเช้า ไปรถกระเช้า รถไฟฟ้าดีกว่า กี่ขั้นนะป้า กี่ขั้นมีทั้งหมดกี่ขั้น
สามร้อยหกขั้นบันได
สามร้อยหกขั้นโอ้โหความดันขึ้น
ไปด้วยค่ะพี่เขียนชื่อนามสกุลให้น้องไปถวายพระธาตุ
อ๋อไม่ไม่เป็นไร
ร้อยเดียวค่ะเขาจะเก็บ
ไปเร็วพระธาตุดอยสุเทพขึ้นกระเช้ากันแม่ นี่พาแม่มาแล้วก็เด็กๆข้างหน้าพี่แยม พี่แยมเป็น เป็นพี่ที่อยู่ที่ เชียงใหม่ พาเราเที่ยวกันสำหรับวันนี้ นี่เฮียเชียนเท่ช่วยเท่ กระเช้ากระเช้ากระเช้า อย่าจับราวบันได ขึ้นไป มีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วย อ่า ย่ายังเดินได้อยู่ สามร้อยนะครับ ได้ได้ได้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาท
รถรางคนละยี่สิบบาทไป
เด็กฟรี
เด็กฟรี เดี๋ยวพี่พี่แยม โอเคครับไปเลยครับจับมือผู้ใหญ่ครับ อ้าวไปฉี่ขึ้นเข้าแถวครับ
เพราะว่าที่ออกจะเป็นกระจกทางขึ้น
อ๋อโอเค นี่นี่นี่โอ้โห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 ตื่นเต้นโอ้โหตื่นเต้น เอาครับเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวช่วงรอ
เข้าไปทางขวา
ไม่ใช่ครับอย่าเพิ่งงอครับพี่
เดี๋ยวพี่โอเข้าไปก็พี่มุดไปทางขวาเพราะว่าพี่มุดไปทางซ้ายเนี่ยเดี๋ยวคนจะไป
ได้ ต่อต่อ อ่า โอเคโอ้ยเปิดแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว รถ เขาเรียกว่ารถรถราง
เลยครับ
รถรางโอเค อ่าโอเค อันนี้พี่เยี่ยมอยู่ตรงนี้ นี่
เราไม่ได้ขายเราอยู่ตรงนี้ค่ะ
มาเพื่อนแม่จับมือ
แป๊บเดียวก็
อนุญาต
อย่าไป
อ๋อขึ้นอย่างนี้เลยเนาะ
อย่าไปก่อนผู้ใหญ่
ข้างหลังสวยข้างหลังสวยดอก
เฮียไม่เอามาคิดตรงนี้ต่างหากเอาไว้ตัดเฮียจะเอายาวๆ
โอ้ จับมือ
นี่ไง
มองอะไรนู่นนู่นมองตรงบันไดนู่น
มาแล้ว
เฮ้ยแต่ก่อนเฮียไม่พาหนูขึ้นนี้วะพาหนูเดินจนเกือบถึงกระจก
เออ มันไม่ฟิน
ก็ยังไม่ได้ทำเลย
ทำแล้วทำแล้วแต่เราเดินขึ้นมาได้บรรยากาศกว่า
หนูเดินจนขาสั่นตอนนั้น
โอ้
แสดงว่า
ตัวเชียนหันมาหน่อยตัวเชียน
เช่นมันไม่จับมือ
ว้าว
มันเป็นกระจกค่ะไม่เป็นไร
อย่าอย่าอย่า ไปอ้าว
บอกแค่โอเช่นไม่จับมือก็ยังอยู่เลย
อืมจับอะไรเราไม่ก็จับตรงนี้อยู่เด็กเด็กมันขาแข็งกว่าเราอีกเราดูตัวเองดีๆเด็กมันขาแข็งกว่า อ่าใครบ่นอะไรเข้าเสียงนี่หมดเลยนะครับ มันไม่ตัดเสียงนะครับ พอมันขึ้นมันขึ้นกับลง ตึ๊ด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 
แสดงว่าทุกครั้งที่พาหนูไปสูงๆไม่มีลิฟต์ทุกอันแน่เลยแต่เฮียพาหนูเดินตลอด
อายุเท่าไหร่คุณปุ๋ยคุณอายุยี่สิบกว่าคุณจะขึ้นลิฟต์
ไม่มันก็ง่ายไง
อืม มัน
ที่มันช้าแน่เลย
นี่นี่เขาทำมาให้คนผู้สูงอายุ
เอาเหรอ
เอออ่านด้วย
ค่ะ
เออ คนวัยรุ่นเด็กๆเขาให้เดินเอาออกกำลังกาย
ตอนนี้
จะถึงแล้ว เฮ้ยไปชน เฮ้ยไปชน
เพราะฉะนั้น
ไปชนดูข้างหลังดูข้างหลังดิดูข้างหลัง
ไม่
ลืมกดถ่ายนะเนี่ย
นี่นี่โหข้างหลังเฉียวเฉียว
อะตั้งตั้งนานลืมกด
ขึ้นมาตั้งครึ่งทางลืมกดถ่าย
เฮียเหรอ
นี่โหข้างหลังก็เสียวกว่า เห็นไหม
ดีนะยังเหลือให้ถ่าย
น้องอยู่ตรงนี้น้องส่องตรงตรงกระจก
ข้างหลังก็
ขึ้นมาตั้งครึ่งทางแล้วลืมกดถ่าย
เออ
มันมันหมูวานค่ะ
ดูข้างหลัง พี่เชียน ใช่เหมือนบ้านเราเลย บ๊ายบายอยู่ที่ไหนนะ อยู่ที่ไหนนะ อยู่ที่ไหนนะ ฮะ ที่โชน อันนี้ตั๋ว เดี๋ยวเดินถอยหลังดิเดี๋ยวหัวทิ่มมาหรอกเชื่อเชี่ย นี่ไงทางขึ้น เลี้ยวขวาครับพี่เลี้ยวขวา อ่านู่นนู่นนู่นที่เราขึ้นจะเป็นอย่างนี้ นี่ไง ทางขึ้นไง ย่า อ่าย่าบอกว่า ย่ามาตั้งแต่เมื่อ เท่าไหร่เกือบสามสิบปี แม่บอก อ้าว ฮึบ ฮิฮิเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไหนอ่ะนู่นนู่นไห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 น
เท้าไว้ตรงช้างเลยครับถอดรองเท้าก่อนขึ้นครับ
ไปลูกลูก ไปถอดรองเท้า ไปเร็วไปเร็ว ชุบ ช่วยช่วยตามมา อ่ะ
พี่โอเชียนครับ
อ่ะหยอดทำบุญลูกทำบุญ อ่า
เก็บดอกไม้ลูก
ไปเลยครับเดี๋ยวเราตอนนี้ซื้อดอกไม้ อ่า ได้ดอกบัวมาหนึ่งดอกพี่โอเชียนดอกดอกเดียวพอ
ถือถือถือ อ่ะน้องโอโซนครับ
ไม่อยากเอาอ่ะป้าป้าถือให้หน่อย
มานี่แม่ถือให้
อ่ะให้แม่ถือให้แม่ถือไป
กาแฟมาเดี๋ยวแม่ถือป๊าป๊า
ไปแล้ว
โอเชียนไม่ได้จับป๊าป๊า
ไม่ใช่
ทำดีๆลูกนี่ในวัดไม่เล่นไม่ตลก
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไป ของวันหนึ่งของวันหนึ่งไป ไปเร็ว ตอนนี้ได้อยู่มา ดอกบุญดอกดอกบานก็ได้อ่ะ อ่ะถือไปไปเร็ว เฮเช่นไป เฮเช่นบายบายหน่อยเร็ว เฮเช่นนี่นี่นี่ไม่ได้ยินเลย เออแม่ขึ้นมา แม่ใส่ผ้าถุง ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยไปเด็กแม่เอ้ยดูตัวเองเถอะ เอออย่าไปดูมันมันขาแข็งกว่าเราอีก เออเออ ว้าว รอรอนี่ไงป้าป้าอยู่ตรงนี้ โอ้เพื่อนเช่น ไม่ได้อย่างนั้นเราเสียดีๆ โอ้ นี่ไง พระธาตุพระบรมธาตุดอยสุเทพ พาเด็กๆมา
ล้มแล้ว
ครั้งแรกครับ ไม่เหยียบพรมครับไม่เหยียบพรมมันเปียก นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุวรรณะ เจตังยัง เสการวะ มัทธะลุงดังวรัตยาถาตุ สุเทวนามะกัง ตนะเทเวหิ สัพพปูชิตัง อาหังวันทามิสัพพทา ปัญญาวะ อัสสมิงเยวะ จันทิมา อิวะทาระยัง อิตะกันตะเย สาสนะ นิยานิเกติ โมขะ ปะจะทะมะระวัง อปายะ วินิราระนัง อาระหัง สัคคโสปะนัง ปะทะมัง อุปัชชัง คาหาเปตวา ปัจจะจีระรัง ชาตัง สังฆมัชเช ปุจฉา สุวหะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
จะฝา
อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวะ
พุทธังภะคะวันตัง
พุทธังภะคะวันตัง
อะภิวาเทมิ
อภิวาเทมิ
ไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาดอกไม้ไปวางที่พาน
ดาบคนฉัน ดาบ
หันไปทางนี้ก่อนเด็กๆ เหลืออีกรอบหนึ่ง เหลืออีกรอบหนึ่ง ไป
พระ
หืม อ้าว ไม่ใช่ถือดีๆลูกถือดีๆ ไป รอบสุดท้ายครับพี่โอเชียน พี่โอเชียนรอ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  หันมาดูด้วยแม่อยู่ไหน หยุดหยุดหยุดทุกคนหยุดแป๊บนึงครับ
ไม่ได้ ไม่หยุดไม่หยุด ไม่หยุดไม่ก้าวพร้อมกัน
อ้าว
พระพระเจ้า อาลิ
หยุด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 
คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรม
กับผมจะเป็นเด็กด
คุณพีระ
อ่า ข้าพเจ้าขอกราบสักการะ อาพูดตามป๊าป๊า พระบรมสารีริกธาตุ
พระลงสารีวัฒค่ะ
ประดิษฐานณพระดอยสุเทพนี้
มาพูดเบาๆนะ
ข้าพเจ้าขอสักการะวันทา
ข้าพเจ้า สถานะ
พระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐ์ณพระธาตุดอยสุเทพนี้
ป๊าป๊าพูดเบาๆนะไหม
อ่า
พูด
โอเคเรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่า
นี่ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนยกมือไหว้คนนี้ก่อนครับนี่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  ใครอะครูบา ครูบาศรีวิชัยยกมือไหว้ครับสวยๆ ครับไป โอชน โอชนเคาะระฆังปะเฮ้ยเฮ้ยมียักษ์กับเฮ้ย มีช้างสีน้ำเงิน
อยากขอละครั้ง
อะไรนะลูก
อยากขอละครั้ง
โอเคเคาะระฆัง
เอ๊ะอยากขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเคาะ
กองก้น
นี่เขาบอกห้ามรูปของ ของยักษ์ไปทางนี้ครับ พี่เช่ไปทางนี้ครับ พี่เช่เคยมาไหมครับเนี่ย พี่เช่ไม่เคยมา พระธาตุตีละครั้งนี่ไงพี่เอาเชี่ยนตีละครั้งตีละครั้งตีละครั้ง นี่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  เขาให้ตีตรงเนี้ยตีอย่างเงี้ย ระฆังไงตีดิลองตีดิลองตีดิ
ไปไหนก็หา
ลองตีดิ อืม
เอาหา
มีกี่อันระฆังนับดิ
นะคะแล้วเนี่ยแล้วกันหน่อย
เพียบ ระฆังน้อยอ่ะ ไปเร็ว นี่นี่เข้ามาทางนี้ครับพี่เชี่ยน เร็ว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  นี่ มีสุริโยไทยด้วย นี่พระเจ้าตากสินหรือเปล่า หรือใครอ่ะขี่ช้าง พระนเรศวรหรือเปล่า
พระพระเยซูมหาราช
พระนเรศวรมหาราช มันเย็นๆนะเนี่ย ฮะ อากาศมันเย็นๆนะพี่เชียน ไป จับมือย่าไป
มันไม่ขอให้จับ
ไม่ให้จับเหรอ่ะเดินขึ้นทางนี้ โอ้ไปดูวิวเชียงใหม่กัน
อันนี้ใครอ่ะใคร
ขึ้นทางไหน อ๋อ ไม่ใช่มาทางนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่เร็วไม่มีผู้ใหญ่นะครับไม่มีผู้ใหญ่มาทางนี้ โอ้ ห้าสี่สามสอง เชียงใหม่ นี่ นี่สนามบินเชียงใหม่ โอ้
อันนี้คือ
เย็นไหมพี่เชี่ยวันนี้ อากาศเย็นไหมครับ ไปโอเค ไป ไป